มหลักสูตร เอ๊ะขนาดมีคนมาแต่นอว่าอยากเป่าปานใดหน้าปาก เป็นจังไงพ่อไงคือบ่ใส่ละปากเจ้า โอ้ยจะมาห่างกระดอกกระเดียแถวว่าดิดมมันกันน่ะโอ้ยโอ้ยเหม็นที่ห้าเฮ้ยท้องไข่อ่องป่องหามันก็บีบลงเออเอาตุ๊ดพร้อมมาดิกูปล่อยให้ตายซะเนาะบาดนี่เหม็นคักเว้ยอื้อเป็นจังไงล่ะบาดนี่เอาเอาบีบอีกจักเที่ยก็ได้ดอกบาดนี่เอาเที่ยเดียวเด้อนั่นตุ๊ดอีกแล้วนั่นนั่นอะเป่าปากอีกรอบบาดเอาจะเป็นจังซั่นบาดนี่หามันเอ้ยบาดนี่ไว้หุ้ยเฮ้ยดีดขึ้นมาหยังบาดนี่หุ้ยฮะเว้ยน้อนี่น้อเอาลงเอาโอ้ยมันเดียงขึ้นมาหยังล่ะบาดนี่โอ้ยคือเป็นจังซั่นล่ะบาดนี่หิวลงท่านจะมาเนี่ยเออโอ้